โอเคครับทุกคนไปแล้วครับ บ๊ายบายสวัสดี
เอา สุ่มทำไมโอ้โห
<laughs> เอาก็อยากได้สกินเนียไม่เหรอ
ตัน
เอาสกินเนียให้ตัวหนึ่ง
โอ
อินเตอร์มา
้
อินเตอร์มา
โอ้พ่ออ่ะ
เอา100
ไม่ได้หรอก
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับทำไม
<laughs> ผม bomzaghi4 นะครับ
ผม Flintzaghi Channel นะครับ
หลายคนเปิดกันไปเยอะแล้วนะครับผมอัพ
เปิดเทอมนะ
เปิดเทอมด้วยแล้วก็เปิดแพ็คด้วยนะ เพราะว่าวันนี้มีกิจกรรมครบรอบกี่ปี
อ๋อ ใช่แล้วก็มีแผนด้วย
แผนอะไร
แผนเปิดหาสกินเนี่ย
ฮะ
ชื่ออะไรไม่รู้อะ
สกินเนียอยากได้มันเป็นแพ็คเก่าแล้วเนี่ยเหรอ
เพชรเก่าอะไรล่ะไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย แพ็คไออิตาเลียนลีกกันเหรอ
ใช่อยากได้
ทำไมอ่ะ
ตัน99
เซนเตอร์เราก็มีอยู่แล้วไหนตัวไหนเซนเตอร์เดี๋ยวให้ดู master ก่อนเนี่ยเซนเตอร์เราก็มีอยู่แล้ว99 2ตัวเลย
99อะไร98
เอาไม่ได้แลกมาร์ควินยอสไปเหรอ
เมื่อกี้ตอนแรกแต่ว่าแอปเอาผิด
อ้าวโอ
เผื่อเอาเข้าทีมจะได้นึกว่าเอาเข้าทีมได้
้ ไม่มันสกินเนียมันต้องมีอยู่500ทองเอาไว้เปิดอย่างอื่น
มันได้อยู่แล้ว
เดี๋ยววันจันทร์เป็นแพ็คบาซ่ามาแล้วก็เป็นรวมดาราลาลิก้าใช่ป่ะ
ไม่ใช่
คลิปนี้เราจะมาเปิดใช่สิ
เอาเหรอเอาเหรอ
คลิปนี้เราจะมาเปิด
แพ็คเพย์เดอะวี
ตัวที่มันเปิดฟรีกันนะครับเปิดฟรีแบบไม่ใช่ Player of the Week ฟรีนะคือเปิดดะเลยนะฮะอันไหนฟรีเปิดหมดเลยนะครับผมเปิดฟรีทุกอย่างที่ขวางหน้านะฮะ
อะไรเนี่ย
มีฟรีเยอะมากนะครับผมอันที่1ก็คือ
บูโน่
บูโน่ ฟาร์นันเดสเราได้ไปแล้วนะครับเปิดรับไปแล้วไม่เป็นไรอันนั้นคือถือว่าฟรีแล้วไม่ต้องลุ้นนะครับผมอันที่2
คาวาลสเกเลีย นาโปลีนาโปลี
นาโปลี ก็ลุ้นโอซิมเฮนนะครับควาเลสเกเลียอันนี้มี5ตัวนะครับแต่ว่าเราเปิดฟรี3ครั้งนะ
มัน เอ้า
login ฟรี1ครั้งนะครับอันนี้ขึ้นเลข1เพราะยังไม่ได้ไปรับนะครับผม login ฟรี1ครั้งนะครับแล้วก็ไปเล่นในนี่ฮะเผื่อคนไม่รู้นะครับ Authentic Match นะครับซ้ายมือสุดนะครับอีเวนต์นะครับผมว่าหลายคนไม่รู้มาเล่นในนี้นะครับเล่นกับบอทประมาณ2ดาว3ดาวบอทง่ายๆนะครับด่านละ1ลูกนะครับผมก็ได้รางวัลนี่ฮะเปิดฟรีนาโปลีอีก1ครั้งนะครับด่านหนึ่ง1ลูก2ด่าน2ลูกนะครับรวมกันเป็น3ลูกนะครับผม login ฟรี1ลูกแล้วอันนี้อีก2นะครับเป็น3นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดกันลุ้นกันนะครับผมเผื่อคนไม่รู้ว่าเอาตรงไหนบ้างนะครับผมส่วนอันต่อมาก็คือ
แพ็คโชว์ไทม์
Showtime นะครับเปิดเกลือกระปุก1กระปุกลุ้นฟรีนะฮะ1ครั้งนะครับ
มันไม่รู้หรอกไม่ได้หรอก
เอ้าไม่ทำไมบางคนก็เปิดได้ฟรีนะ
ก็แค่บางคนน่ะ
เอ้าก็จะไปรู้แล้ว
อย่าได้จูดอ่ะ
บางทีมันก็เป็นวันของเราได้นะ
โอ้วันของพ่อผ่านไปแล้ว
ส่วนอันนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ epic ของเยอรมนีเนี่ยฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์โลธามาติอุสก็ลูมินิเก้เป็นแพ็คเก่านะครับผมรีวิว
เอ้า เอากลับมาเหรอ
เอากลับมาแบบคนแบบขี้เกียจคือคนบางคนอาจจะไม่อยากได้ Showtime ก็ไปเปิดนี่เลยฮะ epic เยอรมันไปเลยนะครับผม
เผื่อมีทองจะได้เรื่องไงเปิดโชว์ไทม์
แต่นี้ผมรีวิวแล้วนะครับผมไปดูที่ช่อง bomzaghi4 นะครับผมกดค้นหาตามดูทูบก็ได้นะก็ขึ้นมาเลยนะครับผม
แล้วก็นากามุระ
ญี่ปุ่นนี่คืออาจจะเอาไว้ก่อนข้ามไว้ก่อนนะครับส่วน Player of the Week เปิดฟรี2 ครั้ง
โอ้เลวายและเสื้อเดิมด้วย
เปิดฟรี2ครั้งนะครับผม1ครั้ง login แล้วก็อีก1ครั้งไปเล่นอีเวนต์ขับทัวร์ให้ได้ 3,000 แต้มนะครับผมเลวันดอฟสกี้นาปี้อยากได้ใครแพ็คนี้
เลวาน
มียังอ่ะ
มี
เลวานร่างนี้เป็น poacher นะครับมีแล้วอยากได้ทำไมกัน
อ๋อก็มันค่าพลังสูงสุดไอ้สูงสุด
อ้าวในเมื่อกี้บอกอยากได้นาบี้ไง
มันไม่ได้บอกเลย
เอ้าบอกก่อนขึ้นอัดคลิปอ่ะแล้วตัวอื่นไม่อยากได้เลยเหรอ
ไม่บอกว่าได้นาบีในอีกรหัสหนึ่ง
อ๋ออีกไอดีหนึ่ง
สุ่มฟรีได้
อ๋อโอเคโอเคแล้วไอตัวอื่นน่ะรู้จักบ้างไหมเนี่ย
รู้จัก
เอเซ่ขนมหรือว่าอะไร
รู้จัก
<laughs> ขนมเอเซ่เคยกินวะ
ไม่เคย
ขนมปังเปล่าวะ <laughs> อ่ะแล้วก็อีกเมื่อกี้ที่บอกว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อบางคนไม่รู้ก็ไปเล่นที่อีเวนต์นะครับแล้วก็เล่นที่นี่ฮะ Worldwide Cup นะครับผมเล่นให้ได้
โวไวคาฟ
3,000 แต้มนะครับเราก็จะได้เปิด Player of the Week ฟรี 1 ครั้งนั่นเองนะครับผมแต่เล่นสูงสุดได้
จริงเหรอ
6,000 แต้มนะครับนี่ถ้าขยันเล่นก็เล่นไปนะครับผมได้ 6,000 แต้มนะอันนี้ปล่อยบอทปล่อย AI เล่นได้นะครับอันนี้เราเอา 3,000 ก่อนนะครับเพื่อจะมาเปิดกันว่าจะได้ตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวกดรับให้หมดเลยนะครับปืบเข้าไป โอเคเปิดฟรีกันไปฮะทุกอย่างที่ขวางหน้าลืม
อะไรอีก
ตั้งไว้ลืมอ่ะเอาอันไหนก่อน
เอา
เอาไหนก่อนอันนี้ไอดีฟินเองฟินเปิดเองอันนี้พ่อแค่แบบอธิบายให้ฟังอ่ะเอาไหนก่อนช้าๆชัวร์ๆเอาอะไร
ฮะ
อะไรเลงอะไรอยู่
เล็งคาวารัสเกเรียเลย
ขอควิชาเหรอเปิดได้แค่3ครั้งนะในนี้มันมี5ตัวนะครับหมายความว่าคุณเราไม่สามารถที่จะ เก็บได้ทั้ง5ตัวนะครับ เอาเถอะเอาเถอะพี่พ่อคุณพ่อคุณเอาเถอะพ่อคุณ นี่คืออะไรอ่ะ ลุ้นแล้วเหรอเนี่ย มีปฏิกิริยาอะไรบ้างตื่นเต้นอะไรบ้างเนี่ย ฮะ เอาหุ่นยนต์มาเปิดแคปแพ็กกันเนี่ย ฮะ ลุ้นบ้างไม่ต้องเก๊กมันไม่ได้หรอก เห็นไหมประตูไปเลย <laughs> ทำเป็นเก๊ก
อะไรเนี่ยอุตส่าห์ทำนิ่ง
อเล็กซ์เมเลต ทำฟูนาโปลีเลยไหม
ไม่ทำ
ฮะ
ไม่มีตัว
เปิดได้แค่3ครั้งนะมันมี5ตัว
เอ้า
มี5ตัวไม่ได้ทั้งหมดนะจำแพ็คฝรั่งเศสได้ป่ะแพ็คฝรั่งเศสนี่คือได้ครบทุกตัวแบบสัปดาห์ละตัวสัปดาห์ละตัวอันนี้คือเปิดแค่3ครั้งนะ
โอ้ เซ็งเปิดเกลือดีกว่า
เปิดฟรี1ครั้งถ้าได้นี่คือลั่นบ้านเลยนะฟินเนย100ไอ้ไม่ใช่100ทองดิเปิดฟรี1ครั้งถ้าได้นี่คือ ได้หนูจูดไว้ลั่นบ้านเลยอย่าว่าเป็นหนูจูดเลยตัวอื่นก็ได้นะลั่นบ้านพ่อเปิดใน stream ได้100มาแล้วนะ เชื่อปะ ไฟดับ
โอ้โหสาลุ้น
ตกใจหมด
เปิด100ได้ยังเหรอ
จริงแต่ 100ถึง100กลางๆนะไม่ใช่แบบ100แรกอะ
ได้ตัวอะไร อ้าวเหรอ
100กลางๆ100ประมาณสักตัวละตัวที่30ตัวที่30 ตอนแรกจะตั้งใจกด10ครั้งแต่ไปกด1ครั้ง
ได้ตัวอะไร ก็ได้
แล้วได้เฉยเลยได้แบบงงๆ
ได้ตัวอะไร
เวลาติมั้งแต่ได้ครบแหละ
อย่าได้จูดอ่ะ ต้องทำใจนะ
ฮะ อยากได้จูดเหรอข้างบ้านก็มีจูด
ทำใจ
จูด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 
อะไร
ฮะเอาเรียกสุนัขไง
ไม่เห็นมีเลย
เรียกเข้ามา มี
ไม่ได้ยินเลย
ไม่รับมุกเลยอะ
ก็ไม่เคยได้ยินนะ
เปิดไหนต่อ
เลวาน
เลวานคือ Player of the Week แล้วมีบ้างยัง
ไม่มี
เมื่อกี้บอกมีร่างเก่าอยู่
จำไม่ได้
จำไม่ได้นี่กดดูกดฟิลเตอร์ไม่มีเห็นไหมถ้ามีอาจจะมีร่างบาเยิร์นป่ะไม่มีร่างนี้เป็น Goal Poacher นะครับเปิดได้2ครั้งนะฮะ login ฟรี1ครั้งแล้วก็ไปเล่นอีเวนต์อีก 3,000 แต้ม1ครั้งนะครับ
มันได้อยู่แล้ว
สลับกันสลับกันอ่ะเอาอันนี้ก่อน
มันได้อยู่แล้วไม่ต้องหวังหรอก
คืออะไร มุกนี้มันเคยได้ไหมมุกนี้มันเคยสำเร็จไหม ฮะมันได้อยู่แล้วเนี่ย
เลวานเบอร์3
ฮะ
1 2 3 4 5
เบอร์3อะไรล่ะเบอร์28
อ๋อ มันไม่ได้หรอก
มั่วด้วยกันทั้งคู่
มันไม่ได้หรอกอย่างเอซี่ไม่ได้หรอก ไปพรีเมียร์ลีกแล้วจ้า
มุกไหนที่มันไม่เคยได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนมุกบ้างไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกมันเคยได้ไหมล่ะมุกเนี่ย
เอาสปอร์ตติ้งดิก้อนนะ
ฮะ เฮ้ย พ่อเปิดให้
ไม่เอา
อยากได้คาวาเลสกิเลียเหรออยากสลับมาอันนี้บ้างอยากได้คาวาลัสเกเลีย ใช่ป่ะ
เกเลียโอเค
เฮ้ยไฟดับ
อะไรอ่ะ
สะดุ้ง <laughs> สะดุ้ง
อะไร
สะดุ้งก็ไฟดับไง Showtime ก็มีเอฟเฟกต์แบบนี้แหละสีชมพูแบบนี้แหละ
สีฟ้าไหม
เออนั่นแหละ <laughs> วันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย77คาวาอิชา
บอกแล้วสูตรนี้
เอาว่า ได้ตัวที่ต้องการ1แล้วฮะ
คิว
ร่างนี้ดีหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจเลยนะฮะยังไม่ได้ดูพลังยังไม่ได้แบบรีวิวเลยนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามที่ช่องบอมสกี้รีวิวแล้วกันนะครับเดี๋ยวติดแนวทางการอัพให้นะครับผมเก็บไว้เก็บไว้โอเคน่าจะต้องดีกว่าร่างเก่านะเอาไลน์ต่อเหลืออีก2ครั้งใช่ป่ะ
เอาโมเมดิเกะ
Player of the Week กับ
โมเมดิเกะไม่ได้หรอกไม่สนิท
เอาสิเอาสิ
เอา
เอาสิร้อยเอาสิ
นะ
ลูมินิเก้อะเอาสิ
อ๋อ
ถ้าได้นี่คือจะเติมให้เลยได้จะเติมทองลดราคาให้เลย3แพ็คนั่นน่ะ
เติมเนี่ยนะได้เคชานะ
ฮะ ไม่ใช่
ครั้งเดียวนะ
ไม่ใช่หมายถึง
มันไม่ได้แล้ว
ลูมินิเก้อะเอาป่ะ
ไม่ได้อ่ะอย่าได้โชว์ทางมากกว่า
ทำไมอะ เปิด Showtime 100เปิดลูมินิเก้100อะ
โอ้เสียทองต้อง200
อ้าวเผื่อฟุก
ไม่ฟุกหรอก
ไหนๆแล้วก็ ลองมาแล้วลองสักครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 8
อันนี้อะไรอะเลวานเหรอ
ใช่สูตรเมื่อกี้แหละสูตรที่ราคาวารับเกเลีย
คืออะไรอะแล้วเกมมันจะรู้ได้ไงว่าเราอยากได้ตัวไหน
เดา
ฮะ
จะรับถึง25แล้วนะแล้วก็
ต้องไปไหนอะ ลีกอะไรก็ไม่รู้บราซิล
นี่
<laughs> เฮ้ยรอบนี้มีลีกบราซิลด้วยเหรอเพิ่งสังเกต
โอ้ย
โอ้
โอ้โหเบอร์ 10 แล้วอ่ะ
<laughs> โอ้อะไรเหรอเนี่ย ดูเลยนะการ์ตูนป่ะ
น่า ตูนเนี่ย
โอ้ย
ห้าดาวอย่างเงี้ยนะ
นี่คิดถึงเปิดฟรีรัวๆของพ่อเลย
ดูไข่วะเนี่ยกาโซ
กันโซ่ เฮ้ย5ดาวแล้วนะทำไปเล่นไปนะ
ตัวบัก
แต่การเล่นเกมมันไม่ใช่ว่านักเตะเก่งอย่างเดียวเลยนะบางตัวอาจจะเก่งก็จริงแต่ว่ามันอยู่ที่เรารู้จักเราอินด้วยหรือเปล่านะครับผม หมดกัน2ครั้งฟรี Player of the Week เหลือครั้งเดียว
โอ้ ครั้งเดียวอะไรล่ะ
ก็ครั้งเดียวนี่ไงนาโปลีอ่ะโอซิมเฮนเอาไปสำรองแรดฟอร์ดใส่ super sub ไป
ไม่เอา
เอาทำไมอ่ะ
มีเบนเซม่าใส่ super sub อยู่แล้ว
พ่อเปิดลูมินิเก้ใช่ปะ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากด่ามีกองหน้าอยู่แล้ว
100 พ่อเล่นให้
อย่าได้กลาง
รู้ป่ะทองนี่มาจากพ่อเล่นอีเวนต์ให้เนี่ยเก็บทอง50ทอง2ครั้งเนี่ยกว่าจะเก็บครบ 2 สัปดาห์ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วก็เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
จริงเหรอครับ เดี๋ยวส่งหน่อยสิ
ฮะ 100เนี่ยกว่าจะ100นี่คือไม่ได้มาจากการเติมนะมาจากการ
1 2 3 4 5 6 7 50
ไปเล่นอีเวนต์มา ครั้งสุดท้าย
เบอร์50โอซิมเฮน
ฮะ
เบอร์50โอซิมเฮน
มั่วอย่างเดียวเลยวันนี้ ต้องเล่นมุกมั่วใช่ไหม อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่3ป่ะ
ครั้งที่3
ครั้งที่3แล้วนะหมดแล้วนะหมดคือหมดแพ็คหายไปเลยนะ
ใครวะโอซิเมนเย่ไม่ได้
ดิโลเซนโซ
มาทำไม
อ้าวแบ็คมีป่ะ
ไม่มีแล้ว
แบ็คขวาใช้ใครอยู่ตอนเนี้ย
พี่หยอด
ฮะ
พี่หยอด
พี่หยอดคือใคร
คามินหยอดเอ๊ะมาคินหยอด
มาคินยอสเอามาคินยอสไปเล่นแบ็คขวาแล้วพี่หยอดคือใคร เอามาจากไหนเนี่ยพี่หยอด ฮะ
หยอดเหรียญ
หมดแล้วครับเปิดฟรีหมดแล้วฮะ
เปิดนี้ 100เผื่อได้
ทำไมอยากได้ควิไอ สกินเนีย
กองหลังมันก็ขาดเดี๋ยว
มันไม่ได้มันต้องมีสัก11ตัว
มันได้หรอกพ่อคันพ่อไม่หวังกับ11ตัวพ่อหวังกับ150ตัว
เอาเรานะเขา100เดียวไงอันนี้คือถ้าเปิดไม่ได้อยากเปิดต่อปะ
ไม่เปิดหรอก
ถ้าครั้งเดียวไม่ได้อยากเปิดต่อปะ
ไม่เปิดเพราะมันได้แน่นอน
นะ ไม่เปิดต่อนะเอาครั้งเดียว100เดียวนะไม่รอแพ็คหน้าสเปนมีกองหลังเก่งป่ะยังไม่ได้ดูเลย
ไม่มี
แพ็คมาวันจันทร์นะ
มีแค่โรดิโก้
ไม่สเปน
1 2
100เดียวนะถ้าไม่ได้คือเลิกนะเลิกเปิดนะ100ทองก็มีค่านี่กว่าจะเก็บได้เนี่ยอีเวนต์50ทอง5ดาวใช่ไหม สกินเนียอินเตอร์ โตนารี่
มาทำไมเนี่ย
บอกแล้ว
ฉันเด็กอินเตอร์แต่ได้เอซีมิลานอย่างนี้ก็ไม่เอา
ใช้คิมเพมเป้อยู่ก็โอเคนะ
เธอเดลิ
ฮะ
มันไม่ชอบเดลิ
ทำไมอ่ะ
เสียบอลบ่อย
เสียบอลบ่อย แล้วเราเล่นไม่ดีเองเปล่า
เล่นดีแล้ว
ตัวนารีร่างนี้ตัวอื่นไม่ค่อยน่าสนใจเลยครับแพ็คเนี้ย
สนใจแค่สกิเนีย
คือ แต่ตัวนารีก็ ถ้ายังไม่มีก็โอเคแต่ตัวเนี่ยไอสี่ตั้งแต่ตัวเนี่ยเอลมัสลงไปเนี่ยคือค่าพลังไม่น่าสนใจเลยมันน่าสนใจอยู่3ตัวแรกนั่นแหละ
เธอมันเด็ก
<laughs> ไอตัวที่3ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ด้วย2ตัวแรกเลยที่น่าสนใจดีๆได้ตัว2มาพอนะ
พอ
ไอ้100ไหม
ไม่เอา
เอาลูมินิเก้100ยังไหม
ไม่เอา
ทำไม
ไม่ได้หรอก
ลองดู
ไม่ได้หรอก
ทำไม
ไม่ได้หรอก
ลองดู
ไม่ได้หรอก
มันจะฮาลั่นบ้าเลยนะฟิน
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกเปิดจูคุ้มกว่าเยอะมันได้แน่นอนจูดอะ
ถ้าได้นี่คือมัน แล้วพอเปิดจูดให้100
ได้
โอเคป่ะ
ได้
จูด100 นะ
โอ้พ่อเปิดเนมาไปแล้วไม่เอาหรอก
ฮะ
พ่อเปิดเนมาไปแล้วดวงมันไม่ดวงหายไปแล้ว
มา100พ่อเปิดให้
ได้
100ทองนะ ได้คือได้ไม่ได้คือ ปิดคลิปลาท่านผู้ชมนะครับ ใครจะไปรู้100ก็มีค่านะ กว่าจะได้มานี่คือทองฟรีนะ
พ่อสูตรอะไร พ่อสูตรอะไรตอนนั้น
ท่องนะโม
โถอ๋อ400สุดท้าย เอฟเฟกต์อะไรไม่รู้อะ
1 2 3ไป100อันทรงคุณค่าครับ
เฮ้ยไฟดับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไฟดับ
ไฟดับจริงๆด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยอกหยอก
ไฟดับจริงๆจะปิดไฟเลย3ดาวต่างหาก100ที่ทรงคุณค่า
ที่หายไป
กว่าจะได้มาเล่นมือหงิก2สัปดาห์อีเวนต์เก็บทอง
หน้าการ์ตูนเนี่ย
โถเอ้ย
ใครวะเนี่ย
เพื่อ
เพื่อบายันกิวอ่านอะไรไม่รู้
ไบอันกิวครับ โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกัน เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าอยากเติมทองก็เดี๋ยวมีภารกิจให้
วันเสาร์นะ
ถางค่าถางหญ้าข้างบ้านรอบบ้านอะไรเงี้ยเสร็จก็ให้ค่าจ้างโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Flintzaghi Channel นะครับผมฝากกดติดตาม
เป็นสกี้เกลือนะครับ
ให้ชุดชายด้วยนะครับผมพอใจไหมครับผลประกอบการวันนี้
พอใจ
พอใจที่ได้ตัว
ที่
คาวิชาตัวเดียว
ไม่ใช่
ตัวไหน
ที่พอใจที่ได้ ไลออนกิว
ไบอันกิวใช่ปะ
กระบัก
โอเคครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดี
เอา ผมทำไมโอ้โห
เอาก็อยากได้สกินเนียไม่เหรอ
ตัน
เอาสกินเนียให้ตัวหนึ่ง
โอ
อินเตอร์มา
้
อินเตอร์มา
โอ้พ่ออ่ะ
เอา100
ไม่ได้หรอก
ก็นี่ไงสกินเนีย
เฮ้ ย
สกินเนีย
เฮ้ย
บอกแล้ว
โอ้
ก็อยากได้ก็เอาให้ไง
โห อะไรเนี่ยนั่นไงเนี่ย
โอ้
อุตส่าห์เสียดายทอง
เมื่อกี้น่าจะออกแบบนี้เป็นจูดนะมันจะลั่นบ้านกว่านี้แต่อันนี้ก็โอเคแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับเพราะว่าในแพ็คนี้เนี่ยตัวอื่นเนี่ยแทบ จะไม่ดีเลยอ่ะ มันดีอยู่ตัว2ตัวในแพ็คนี้เนี่ยแล้ว
โอ้โหอุตส่าห์ปิดคลิปคนเหนือปิดคลิป
เอ้ยเขาหนีไปแล้วมั้งเขาดูต่อป่ะไม่รู้เนี่ยแล้วเราได้ตัว2ตัวแรกเลยนะ2ตัวที่เอาไปใช้งานได้ด้วยนะ โอ้โหมือทองแพ็คนี้เว้ยเฮ้ย แจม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 
เขาหนีแล้ว
โอเคนะไปจริงๆนะไปจริงๆนะ
ไปแล้วขอบครับขอบครับ
โอเคนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเนี่ยทิ้งทวน
<laughs>